你吓死我了你！
ทำไมวะ
为什么打架呀？
ก็จะไม่ไหวแล้วไปเรื่อย
นี่ตำรวจนะเนี่ยอันนั้นผู้กองอันนี้ตำรวจนะทุกคนดูนะว่าเนี่ยคือตำรวจดูตำรวจไอ้เหี้ยตำรวจสน.ชนะสงครามเนาะ ดูตำรวจสน.ชนะสงครามนะเว้ย ดู ไปเที่ยวท้าเขาแบบเนี้ย นี่ตำรวจสน.ชนะสงครามนะ นี่คือตำรวจสน.ชนะสงครามนะเว้ย ดู ดูนี่คือตำรวจสน.ชนะสงครามเมาอ่ะเมาแล้วหาเรื่อง และคนที่ห้ามไอ้อ้วนๆนี่คือผู้กองนะเว้ย ไอ้เหี้ยนี่มันอะไรเนี่ยกูก็ไม่ได้เอาบัตรนักข่าวไม่นั้นมึงเจอแล้ว ขอไปต่อยกับแม่เอ้ยล้อเล่นต่อยไม่ได้หรอกเขาเป็นตำรวจ ดูดิ ดูหาเรื่องใหญ่เลยดู ดู ดู ดูเอานี่ตำรวจนะนั่นน่ะ เอาไอ้เชี่ยไปต่อยมั่วหมดแล้ว เนี่ยดู อันนี้ตำรวจนะเว้ย นี่ตำรวจนะเว้ย นี่ตำรวจวะสน.ชนะสงครามกูไม่รู้ใครอ่ะ ไปหาเรื่องประชาชนด้วย มันจบแล้ว แหมถ้าวันนี้ผมถือบัตรนักข่าวมานี่จบเลยนะครับ เนี่ยก็รอพลเมืองดีไปห้ามแต่ว่ามันไม่ได้อ่ะ ดูเป็นอุทาหรณ์ว่าคนเมาเป็นไง อันนี้ตำรวจนะครับตำรวจสน.ชนะสงครามนะ